สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอำนาจ official พี่น้อง
เจ้าอย่าไปใส่มือ
มื้อนี้มาครับหลานชาย บ่าวอำนาจเองครับน้องไทเกอร์ น้องไทเกอร์ มื้อนี้สิพากันไปใส่เบ็ดพี่น้อง จังใดกะ คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวอำนาจทีมงานบ่าวอำนาจสิไปใส่เบ็ดไปหั่น มือโปผมครับมื้อนี้สิออกล่าใส่เบ็ดพี่น้อง
มันแดง มันแดงนะเจ้าชิวไว้เป็นไป
ฝากพี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวอำนาจนะเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ผมเนี่ย
ไปดิ ไปพี่ใหญ่ครับ
ไปเข้าสีเดินทางเลยพี่น้องประเทศนี้ ปั๊บนี่แหละพี่น้องอันนี้เฮาก็สิเป็นใส่เดียนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่เดียนของเฮาพร้อมแม่นบ่มื้อนี้
พร้อมแล้ว
พร้อมพี่น้องโอ้ย
พร้อมแล้วว่า
ควรแก้วเกี่ยวงอนเลยพี่น้องไป
สายเขียวเนาะ ใช่ไหม
ไปนำกันพี่น้องมื้อนี้
ใช่ไปทางไหน
ไป น้องไทเกอร์มื้อนี้ เบ็ดจักหลังเฮามื้อนี้
เกือบร้อยมันร้อยกว่ามั้งเบ็ดตรงนี้
เบ็ดร้อยกว่าหลังพี่น้องมื้อนี้ทีมงานบ่าวอำนาจ <laughs>
บ่ได้ง่ายหรอก
ทีมงานบ่าวอำนาจของเฮา คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ให้เบิ่งวิธีหลักการของการใส่เบ็ดพี่น้อง มันเบ็ดปลาเด้อครับอันนี้เป็นเบ็ดปลาพี่น้อง
เกลือเงี้ยเกลือเฮา
อันนี้เป็นเบ็ดปลา น้องไทเกอร์ ถือโอเคนั่นละ
เดี๋ยวร้อยกินเนี่ยเหรอ
โอเคจับ จับจับจับ บ่ต้องห่วงทีมงานบ่าวอำนาจมื้อนี้ ขอกำลังแรงใจกับพี่กับน้องเฮานี่เด้อมื้อนี้มันหมานมื้อนี้ใส่เบ็ดมื้อนี้ บรรยากาศดีพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนา ไป
เดี๋ยว
หนึ่งหลัง สิให้พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา ไป นำบ่าวอำนาจมาพี่น้อง เสียบหลังสอง หลักการการเสียบเหยื่อพี่น้อง เสียบเหยื่อใส่เบิดโตเลยเห็นปะ
เบิดเลย
โอเค ใส่เบิดโตว่าซั่นพี่น้องโอเค ไปโอเค ไป หลังสามพี่น้อง
มัดเกลือเฮา
พี่น้องเฮาเบิ่งนำ
ตกกันแท้
วิธีการใส่เบ็ด บ่าวอำนาจก็บ่ค่อยเฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง แต่ว่าให้ทายนี่ได้อยู่ ฝากพี่น้องกดติดตามบ่าวอำนาจเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ กดเข้าไปช่องบ่าวอำนาจ Official พี่น้อง เป็นกำลังแรงใจผม ผมจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ธรรมชาติดีพี่น้องบ่าวอำนาจมักธรรมชาติแบบนี้
ลืมใส่ถุงมือว่ะ
ไปเดินทางต่อไปท่าน โอ้ยามมื้อแลงเสียงเขียดฮ้อง เสียงเขียดจะหน้าฮ้องออดแอดออดแอดออดแอด นี่แหละครับ คนอีสานหาอยู่หากินพี่น้อง
เฮ็ดตัวเกิดแล้ว
หาอยู่หากินบรรยากาศ ทุ่งนา ทุ่งนาบ่าวอำนาจเองพี่น้อง เนี่ยที่ลอยก็ไร <laughs> ฝนตกดีปีนี้
1,000 เอเคอร์
ตกมาปีนี้ฝนตกดีพี่น้อง ตกจนคันหน้าขาด
มา สองเทีย
<laughs> คันหน้าก็ขาดสองเทียแหละพี่น้อง
แดดแดดสอง อยู่
ไป ย่างต่อเฮาทีมงานเฮา
โอ้แบตตัวบังเกอร์ดิ ใช่ไม่สู้ดีกว่าเข้ามา แต่ว่าโจทย์เจ๊เลย
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศดีคักอีหลีมื้อนี่ อยู่ทงอยู่ทา อยู่ทงอยู่ทา อันนี้เป็น ทางน้ำไหลพี่น้อง ทางน้ำไหลเขาก็ใส่นะมันบ่เพื่อนมีเนาะ
ที่ไหน
นี่หลักการการใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ดปลาพี่น้องนี่บางคนสิบ่ฮู้ บางคนสิบ่ฮู้ว่า หม่องน้ำไหลอ่ะ ปลามันสิมักมาแม่นบ่
ปลามันเล่นน้ำนะ
อ๋อปลามาเล่นน้ำมาสั่นนี่
มันไปอยู่ในน้ำเหรอ
ไป
เขียนมันเริ่มเงี้ย
ย่างต่อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ฟังเสียงพิณเสียงแคน อันนี้น้องไทเกอร์เฮ้อมือโปผู้ซอยพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ฟ้าแหล่อำทำ ฟังเสียงน้ำไหลเขียดจะหน้าห้องพี่น้อง เนี่ย ฟังเสียงน้ำไหลพี่น้อง บรรยากาศ พี่น้องที่อยู่ทางไกลต่างประตอกต่างประเทศเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ไปหาอยากหากินอยู่ไกลบ้านไกลเมือง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งนำบรรยากาศ อีสานบ้านเฮา ยามมื้อแลงตะเวนตกดินพี่น้อง6 โมงแลงพี่น้อง6 โมงแลง โอ้สัวสิเบิดสิบ่มืดค่ำมับหลุนบ่เฮาประเทศนี้
มืดแล้วบัดนี้
สงสัยสิค่ำมับเด้ประเทศนี้ เบ็ดสัวสิเบิดพี่น้องร้อยกว่าหลัง ไป ย่างต่อ บรรยากาศพี่น้อง ยามมื้อแลง เสียงนกเสียงเขียดฮ้อง ดีคัก บรรยากาศเริ่มจะมืดแล้วพี่น้อง เปิดไฟเสียบเงียแล้ว บ่เห็นหุงแล้วว่าซั่น <laughs> ทีมงานเฮา ไป
โอเค
ขอยาวออกหน้าทีมงานก่อน
จะบ่ไฟมานำเสีย
ไฟบ่มีเลย
ต้องมาเกิดว่ามีบ่
จังว่า
ต้องไอ้นี่
เกิดมีไฟบ่ไฟแบต เออเดี๋ยวยังเข้าไปเอามาอีกอันหนึงมายาม ไป
เนี่ยโอ้
ย่างต่อพี่น้อง
ขั้นนี้บ่ไปดอกขั้น เรื่องไง โอเคครับ พูด
โอ้เขียดจะหน้าห้อง เขียดจะหน้าหลายเขียดจะหน้าได้เนาะห้องเนี่ยนี่เนาะ
อยู่ข้างหน้าครับ
คลองน้ำไหลหมองนี่ ไป ใส่ดักสองทางเลย
เดี๋ยวตัวยางก่อนเข้า
เยอะมาอยู่นี่ ขี่กระเดียนเฮาโอ้ยคู่หนึ่ง มึงขี่กระเดียนเนี่ยพี่น้อง
กดจนหวาไป
เหงือ ขี่กระเดียน คนไทยเอิ้นใส่เดือน
ปกติเอาใส่หัวนะ
ปกติใส่หวกกันบ่
ปกติใส่หัว
หวกคือหยัง คนภาคกลางเอิ้นลูกออด คนอีสานเอิ้นหวกพี่น้องไปย่างเข้าไป ทีมงานเขา
ใส่หัวว่าธรรมศาสตร์นะ
มารอลุ้นกันเด้อพี่น้อง เขาสิยามจักรอบมื้อนี่
ฮะ
ยามจักรอบ
ยามจะขี้กระเดียนเบิดแนวพี่ไอ้
โอ้ยามจนเหงื่อเบิดพี่น้อง
เดี๋ยวนอนก็นอนคนผมเบิด
ขี่กระเดียนคู่หนึ่งพุ่นประเทศนี้เอาเบิ้งประเทศนี้ สิบ่ซอดแจ้งโคโลพุ่นประเทศนี้ ส่องบ่าวอำนาจจัดให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันเด้อพี่น้อง ส่องทาง YouTube
เบิดขี้กระเดียนยามไรยามมาเศร้ายามเลย
โอ้ย ขี่กระเดียน เป็นพันโตพุ่นตัวนี้
ไปยากตัว
มา บรรยากาศพี่น้องโอ้ยค่ำละประเทศนี้มืดลงมืดลงแล้วเด้ประเทศพี่น้อง
ตามมาคือเฮา
มืดลงมืดลงแล้วประเทศนี้
ใส่ห่างนั้นสิลงขั้นเบ็ด
มดก็หลายเถอะมดก็ได้น้ำคันเทหน้าพี่น้อง
หนูบิดด้วย
ไป ถ้าบ่ได้ปลามื้อนี้เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้เนาะ ขาไก่เขียวเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวค่อยติดตาม
ไอ้ขี้กระเดียนเขาย้ายซ้ำหรือว่าผมใส่ไป
ไป ย่างต่อประเทศนี้เนาะ ฟ้ามืดฟ้าแลแล้วพี่น้อง ทีมงานบ่าวอำนาจ official ใส่เบ็ดปลาพี่น้องมาเนี่ย หาแนวอยู่แนวกิน
ตัวใหญ่
วิถีชีวิตของคนอีสานพี่น้องหาอยู่หากิน
โอเค
หลังจากแล้วให้แล้วหน้า ก็สินอนอยู่ให้อยู่หน้า
สบายเลยเนาะ
สบาย
พวกก็ว่า พวกไปกรุงเทพสิกินฮอดบ้านบ่พี่ใหญ่
คิดทอดแล้ว
พวกเคยใช้เบ็ดเนาะ
พี่น้อง